ก็สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนเล่นฟิโอนานะ และอย่างแรกคือสิ่งที่ทุกคนควรจะทำก็คือการปั่นนะคะ แล้วในการเปิดประตูวับไกลๆก็ตามนี้เลยนะคะ มันจะมีให้เลือกสองแบบกับการสุ่มคนแล้วก็การเลือกคนเนอะและอันนี้ก็จะเป็นการเลือกคนนะคะ วิธีในการเลือกคนก็คือกดที่ประตูวับไปหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็หมุนหน้าจอนะคะ ให้ตรงกับคนที่เราจะเลือกเนอะแล้วถ้าเราเจอคนที่ใช่เราก็กดไปตรงนี้เลยนะคะ จากนั้นก็รอเพื่อนของเรารับเลยนะคะ และอันต่อไปก็จะเป็นการสุ่มนะคะ นั่นก็คือการกดค้างแล้วก็ปล่อยค่ะ รอให้เพื่อนของเรารับนะคะ บางครั้งก็ได้เส้นทางที่ยาวบ้าง บางครั้งก็ได้เส้นทางที่สั้นบ้างเนอะถ้าแนะนำก็คือแนะนำให้ไปเลือกแบบเลือกคนดีกว่าเนอะความคิดส่วนตัวนะคะ คิดว่านักบวชหญิงไม่ค่อยเหมาะกับการจุกเลย เพราะว่าข้ามหน้าต่างข้ามไม้คือช้ามาก ถ้าแนะนำก็คือเหมาะกับการกวนซุนนะคะ และนักบวชหญิงก็เป็นตัวละครหนึ่งที่รู้สึกว่าฮิวไวนะคะ และวิธีนี้เป็นวิธีที่เราชอบมากก็ไปหาทำนะแต่อย่าทำให้ตัวเองตายนะคะ นั่นก็คือการทำให้ hunter stun ค่ะ โดยการเข้าไปที่ประตูวาร์ปของเรานะคะฮันจะได้รับ stun ไปสักพักแล้วเราก็รีบช่วยเลยค่ะ และในการเปิดประตูนั่นก็คือการเข้าใกล้สิ่งของนะคะ แล้วก็กดไปตรงประตูวาร์ปเลยค่ะ ก็จะเปิด แต่ส่วนตัวให้แนะนำเปิดจากข้างหลังมากกว่า เพื่อความปลอดภัยของตัวเราด้วยนะสำหรับคนที่อยากแชร์ trick ก็แชร์ใต้คอมเมนต์นะ แล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ ที่รอเราแล้วก็ขอเราเรื่อยๆนะ